คอยมองไปคันหน้าด้วยนะเมื่อกี้หลุดไปรอบแล้ว เบ็ดมันตัวเล็กไปหน่อย
นี่ในน้ำเลย อยู่ในน้ำอ่ะ
ไซส์ใหญ่นะ
ไป
ต้องมี4 โลอ่ะ
เกิน ตัวนี้ต้องมีสีไม่เกินเพราะมันเป็นช่องหลีเพียวเนี่ยไม่มีไซลิงด้วย ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไซสวยครับตัวนี้น้ำหนักดีครับ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ครับตัวนี้สวยครับดูเงา อ้าว
นั่นแหละ เอาไป
ครับเดินไปได้เลยครับ
เดี๋ยวมา
หยุดค้างไว้เหนื่อยแล้ว
ชึบ
ไซนี้โอ้โหไซนี้น่าจะมีถึง
สวยสวย
6-7 โลครับไซนี้อ้วนรู้
ว้าหนูตกใจ
นะ
ไซส์สวยครับ
จบแล้วคลิปพังอีกแล้ว
โอ้
โอ้หัวใบแก้วโก้
น้ำหนัก
วางกับพื้นเลยวางกับพื้นเลย
เกือบหล่อแล้ว
วางกับพื้น
ไซส์นี้น่าจะมีถึง
ตัวอะไร
น่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 โลครับ
นั่นแหละอ้วกไปเลย ปากเฮ้ยตีตรงๆดิ
มาแล้ว
มันกินอะไร
เดินไปทางนี้กัน
เคาะอะไรปาก
ร้อนเหงือก
มันกินได้ไหม
กินได้ดิ
กินเลย
โอ้ร้อนเหงือกเลย
จะดึงขึ้นไปข้างบนหน่อยก็ได้เดี๋ยวเข้าไปอย่างนี้
เออเต้ถ่ายรูป
ขยันร้องจังไม่งั้นก็ได้คลิปสวยๆแยะ
หนูเหรอ หนูไม่น่ารักเหรอ
โอ้โหเต็มปากนี่เลยไม่หลุดแล้ว
เข้าปากเข้าปาก
เต็มปากเลยอย่างเงี้ย
พี่ก็บอกว่าเมียชาวบ้าน
ขอกินเลยพี่ ปาก พี่ขอกินไปบ่อย
น้ำหนักดีครับไซส์นี้
เดี๋ยวพี่ว่ากิน
โอ้โหดูตัวฮะดูตัวดิ
เอ๊ะอยู่นิ่งเลย ปิดหน้าเลยไหนอ่ะ ไม่เอาไม่เห็นหน้ามันตก
หนูอยากถ่าย
น่าจะ 5-6 โลเนาะ
6 กว่าพี่ โอ้หนามาก
น่ากินว่ะ
เมื่อกี้ของพี่มันบ้วนออกมัน
เหมือนปลาทูน่าเลย
เข้าเต็มข้อเลย
ถ่ายรูปก่อน
เหลือพี่เอาคาไปตั้งไว้
น้องรอนปังยังไงเราน่ะ
ครับผม
น้องปังยังเราน่ะเอ๊ะ
พี่ น้ำเพียง
ยัง
เหนื่อยว่ะตรงนี้เลยตรงนี้
ขอบคุณครับ
ดื้อเหรอดื้อเหรอ
ครับเดี๋ยวเล่นใหม่ครับ